มาแล้วพาดู ตัวนี้เป็น Holiday Inn โรงแรมเปิดใหม่นะ <coughs> ตรงนู้นลงไปก็จะเป็นชายทะเล ที่เห็นตรงนู้นแต่วันนี้เราไม่ไป เราจะไม่ไป เราจะกลับบ้านเรา ตัวนี้เป็นจิม เออ เป็นจิม ข้างบนเป็นคาร์พาร์ค ข้างล่างเป็นจิม แล้วก็ ไอ้ตรงนี้แหละเป็นร้านบุฟบัฟเฟ่บุฟเฟ่ชื่อมิสเตอร์บัสไรโอ้โหเต็มเลยนะเนี่ย ว้าว ที่จริง <laughs> ก็คือ คนไม่มีอะไรกินก็มากินร้านบุฟเฟ่ต์เหรอโอ้โห คนเต็มเลย แต่ร้านบุฟเฟ่ก็จะใช้ทุนทุนเยอะหน่อย มิสเตอร์บรัสไรบัสไรอืมร้านบุฟเฟ่อันดับหนึ่ง มีหลายสาขา เจ้าของอ่ะเป็นคนรวยเป็นเงินเป็นเงินมีเงินเป็นล้านแล้ว แล้วตอนนี้เป็นออฟฟิศใหม่ ตอนนี้ตึกนี้จะเป็นออฟฟิศเอ่อออฟฟิศสวัสดิการเอ๊ะภาษาภาษาไทยไม่รู้ อาทิตย์ที่แล้วไฟไหม้อ่า เป็นออฟฟิศตรงนี้จะเป็นออฟฟิศ ตัวนี้เป็นร้านข้างบนเป็นร้านจอดรถ ข้างล่างที่เห็นไฟๆนะ เป็นบุฟเฟ่อืม เป็นบุฟเฟ่เป็นร้านอาหารนั่นแหละ เป็นบุฟเฟ่แต่ ตัวนี้เป็นเขากำลังสร้างเป็นออฟฟิศยังไม่เสร็จเลย ไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้ลุกบึ้ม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  <laughs> ตาคั่งถ่ายถ่ายถ่ายคลิปทันด้วย เพราะว่าติดหลังร้าน อืม ตึกใหญ่นะ เห็นเขาบอกว่าประมาณออฟฟิศนี่จุคนประมาณ คนทำงานประมาณ สามพัน คน แล้วก็กำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่คือมีคนงาน สามพัน คนยังไม่พอมีโปรเจกต์ใหม่ สร้าง เอ่อ มหาลัย สร้างมหาวิทยาลัยก็มีจะมีมหาวิทยาลัยวิทยาลัยที่มีเด็กมาเรียนประมาณ แปดพัน คน เออ แปดพัน คนต่อปีอะ แต่ว่าที่แน่ๆไอ้ตึกเนี่ย มีคนงานอยู่ มีคนงานมาทำแน่นอน สามพัน คน เออ รัฐไอ้ไอ้พวก council โอ้ตอน ที่เห็นนู่นเป็น Blackpool Tower โอ้วันนี้เปิดนะเนี่ย วันนี้เป็นวันจันทร์เป็น Bank Holiday ครับเป็นวันหยุด เป็นวันหยุดของ ประเทศอังกฤษเป็น long holiday เขาก็จะพาลูกหลานมาเที่ยวกัน อืมเหมือนข้าราชการบ้านเรามั้งหยุดแล้วหยุดอีกหยุดแล้วหยุดอีก เนาะ ชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปคงไม่มีโอกาสได้หยุดอ่ะ นู่นเห็นปะ Blackpool Tower รอข้ามถนน <laughs> ต้องรอดูก่อน ส่วนตัวนี้เป็นบรุกลินครับบรุกลิน อ้าวบรุกลินทำไมวันนี้ปิดอ่ะ อืม ฝั่งนู้นเป็นนาตาลีเขาเรียกซ่อง อืม มันก็สวยอยู่นะมุมนี้เนาะเออแต่เราเจอทุกๆวันนะ มันก็เลยดูปกติ ข้ามแล้วไม่สนแล้ว โอ้เป็น Blackpool Tower วันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องไอ้ท่านทักษิณท่าน ท่านทักษิณกับไอ้ท่านนายกทวิตเตอร์เพราะว่า มันหนาว ยังหา เรื่องไม่ได้เลยเพราะว่า <laughs> มันไม่มีผลงานที่จะ ให้พูดถึงอะนะ เออเป็นนายกภาษาอะไรอะ แค่ไอ้อะไรนะ ไอ้ โฆษกทวิตเตอร์ โฆษกที่ทำงานอยู่ทวิตเตอร์น่ะยังไม่รู้เรื่องเลยว่าโพสทวิตเตอร์ ยังมาโต้ตอบประชาชนทั้งที่ทั้งทั้งที่ตัวเองยังกินเงินภาษีประชาชนนะเฮ้ย มึงแดกเงิน ขอโทษขอโทษครับ เออคุณรับเงินภาษีประชาชนนะนู้น <laughs> รับเงินภาษีประชาชนแล้วจะ พอประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์อ่ะ ก็มาหาว่าเขาด้อยค่าเอ้ย นายกทวิตเตอร์เอ้ย ถ้าจะคิดทำงานการเมืองน่ะ คุณต้อง เปิดใจให้กว้างคนเขาด่าคนเขาว่าอย่าไปไล่หาว่าจะตั้งทนายฟ้องร้องเขา เออ คุณกินเงินเดือนภาษาไอ้ภาษีประชาชนน่ะ อย่ามาพูด ว่าเงินเดือนไม่รับ ทำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยอ่ะ ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออก ลาออกไป เออ สวยป่ะสวยไหมสวยไหม เออลาออกไปลาออกไป อยู่ไม่ได้ก็ลาออกไป เนี่ยจะไลฟ์สดทุกวันนี่แหละอย่างนี้แหละ มีเวลาก็ไลฟ์สดเรื่อยไม่สน ไม่มีคนดูก็ไม่สน <laughs> เพราะว่าไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าคนจะมีคนดูหรือไม่ดู เออ เนี่ยแหละครับประเทศอังกฤษ เอาถึงบ้านแล้ว มันจะเปิดเพลงดังอะไรของมันไว้ฝั่งนู้น โอ้ยดอกไม้หน้าบ้านมึงเอาอีกแล้ว ใครมันนำมาวะ เวลาทิ้งอ่ะลำบากแค่นี้แหละ